If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะ ก็อยู่กับผมไอตีบายแกรนแจ็คพอตกันอีกเช่นเคยนะ ก็รอบนี้ เดี๋ยวเสียงเข้าไหมวะ test ก่อน โอเค อ่ะ ก็มาอันดับแรกเลยนะครับผมกลุ่มแกรนแจ็คพอต อ่ะท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นรอบแรกเลยวันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามนาฬิกานะผมจะมีน้องกิเรนกับ พูดจิ๋วนั่นเองนะฮะพูดอ่ะเขาเรียกว่าอ่าพูดจิ๋วขี้เมานะ เล่นบ่อยมากเกมนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค ไป let's go กันเลยดีกว่านะพกมาสามร้อยนะ มาดูกันแว่กันว่านะฮะ มันจะแตกให้เราหรือเปล่านะครับ กับช่วงเวลารอบแรกของรอบดึกนะ ไปยาวๆ ก็ฝากกด sub กดไลค์กันด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดฝากด้วยนะจ๊ะ ขอแบบเพิ่มพูน เพิ่มพูนเพื่อน นะ อย่างเงียบ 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 ต้องนวดกันแบบยาวๆนะ ดูทรง ก็ต้องวัดกับสิบไม้นี่แหละ ติดคำนวณกี่รอบนะ เรทไม่ค่อยดีแต่ว่าวันนี้ เปิดหัวแบบขอปังๆอ่ะเพื่อนนะ โพะเข้าไปลูกเจมานะผม กรอบเงินกลายเป็นกรอบทองแล้วจังหวะนี้ลูกเอมานะผมกรอบทองกลายเป็นวายเฉย แล้วก็เลขสิบติดแน่นอนตอนนี้เออหนึ่ง เออสิบกับขนมปัง รู้เรื่องเลย อืมอืม เรื่อยๆไปนะเพื่อนนะฮึบ เยี่ยม very good ฮึบลูกเอมาสวยงามกรอบเงินกรอบทองสวยๆได้ไหมเพื่อนเออเลขสิบไม่มา มาไหมยัง เสียดายถ้าเลขสิบมาเนี่ยได้วายเพิ่มเลยนะนะแล้วก็เชื่อมตัวอะไรแวบๆไม่รู้แวบๆจำไม่ได้เลยมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยขนมปังสวยแก้วเบียวโอ้โหคิวอะไรเต็มจอยหมดแสงมันแรงเหลือเกินเกมนี้ เอฟเฟกต์แบบทะลุแว่นนะเนี่ยตาแทบบอดนะเวลาแตกทีหนึ่ง สวยหนึ่งสองสามสี่โอเค ฟรีแรกเบ็ดห้านะฮะ โอ้ยพรผมที ต้องสะสมคูณก่อนอันดับแรกอะไรก็ได้มาเหอะสักตัวสองตัวเอ้ยเรามาซะเยอะเลย ใจเย็นเขาก็คุยกันอุ้ยดอกโคเวอร์โอ้โห ผมไม่เคยได้เต็มจอดอกโคเวอร์ถ้าได้ไม่ได้บันเทิง เก็บคูณหน่อย พี่จิ๋วสุดรอสวยงาม คูณสามแล้วตอนนี้ ปั๊บ โอเคคูณสี่ ขอสักคูณคูณสิบนะ แล้วก็ดอกใหญ่สักดอก น่าจะขึ้นพันได้อยู่นะ ถ้ามีนะ ถ้าได้น่าจะโอเค ฮึ ฮึ อื้อหือ คนนี้กลับมาอีกแล้ว เปิดหัวมันก็เกลือโชว์ไปหนึ่งที จังหวะนี้กลับมาเท่าทุนและสามร้อย เอาหน่อย ลูกพ่อ ลูกพ่อ จิ๋วลูกพ่อ ไอ้อย่างนั้นแหละ ได้ก้าวมานำโชคก่อน อ่า เขาเรียกว่าสะสมดวงนะ อุ้ย คูณแปด คูณสิบ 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 สวย คูณเก้า แล้วก็สิบ สิบ มาเหอะ ขนมปังช่องแรก โอ้ my god นิดเดียว เลขห้าหมุนว่ะ มีสิทธิ์ลุ้นไหมเนี่ย ยังนะ โอ้โห พี่จิ๋ว ใหญ่ทำกันได้ลงคอ สวย เฮ้ย เรามีวายแบบนี้สวยนะ เฮ้ย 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 ช่องสองช่องสามนะครับ ถ้าติด เอ้ย ติดคิว ติด ติดคิวไปก่อน พันสอง เฮียเอ้ย เสือกแพงขึ้นมาคิวกู บับเข้าไปหนึ่งที ห้าสิบสองนะฮะ เออเฮ้ย ร้อยยี่สิบเก้า เริ่มมาแล้วเพื่อนคูณสิบสี่ไปแล้วจังหวะนี้เลยหนึ่งหมุนนะ มาลุ้นกัน โอ้โห แล้วมาขึ้นพันจริงนะครับ เป็นห้านะ เนี่ยแหละ ข้อดีของไอ้จิ๋วเรานะครับ คูณมันได้แรงอกสะทบสะเทือนมาก พันห้านะฮะ น้องว่าอย่างไรนะครับผม ฟรีแรกก็ระเบิดเถิดเทิงกันแล้ว เพิ่ม bet ดีกว่ามา สามสิบดีไหม ยอดไป ยอดไป เพื่อติด ถ้าติดนี้บันเทิงนะ บอกเลย bet สามสิบ สะเทือน สะเทือนแน่นอนนะ เขาเรียกว่าหน้าสั่นหน้าโยกเลย โชะ โอเค โอเค บวกเกือกม้า อ๋อ ติดจุ่มจิ๋มเหลือเกิน เฮ้ย สวย ได้วายอยู่นะ เฮ้ย ซิก้า ซิก้าเพื่อน บัมเข้าไปร้อยแปดเองเหรอ ร้อยแปดเองเหรอเนี่ย ฮึ โอ้ ตัวตั้งแพง ถูกกว่าลูกเจพี่ได้ยังไง บับเข้าไป เออ เกือกม้าเนี่ยของจริง กูบอกเลย ถ้าได้เต็มจอแล้วบันเทิง หุ้ย ระวายมาสวยด้วยนะท่านผู้ชม ติดคิวแน่นอน คิวเต็มจอพันสามนะครับผม แพงกว่า อ่า ไอตัวเมื่อกี้อีกนะ ลูกคิวกู เอาแล้วเกือกมา มาซ้ำอีก สองพันหนึ่ง เอาแล้วพุ่งพลาดแล้วกูตานี้ เออ สวย โล่งครับ บอกเลยว่าโล่ง ห้าเค แล้วชิวๆ แล้วหลังจากนี้ปันเดี๋ยวไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังนะฮะ ผมไม่ต้องลดมงลดเบ็ดอยู่นะฮะ ไถยาวอย่างเดียว ไถขึ้น ไถขึ้นนะฮะ อืม อ๋อ แพงเหมือนกันตัวนี้ ขนมปังนะ ค่อนข้างโอเค ขึ้นราคาอะไรเหรอ เอ้ย ลูก โอ้โห แล้วลูกคิวมาแบบนี้ เรามีวายแบบ อื้อหือ เต็มจอ เต็มจอ สองมือสามแก้วเบียร์ครับท่านผู้ชม โอ้ my god เอาจนได้นะพี่พูดเรานะผมโอ้โหแล้วยังไม่จบต่อด้วยเลขสิบมี วาย มี วาย โอ้โห เกือกม้าบอกลูก เอ บวกถังเบียร์ไปอีกหนึ่งทีพันหนึ่งโอ้โห my god สามสิบเค ครับท่านผู้ชม มันพุ่งอ่ะ มันพุ่งอ่ะกูบอกเลย โอ้โหแต่มันง่ายได้ขนาดนี้วะเนี่ยเพื่อนวันนี้ อ๋อย จบสวยนะครับ สามร้อยบวก สามสิบเค กันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ช่วงนี้ไหลจัดนะ เปิดหัวได้สวย สวยเลยนะ กับช่วงเวลาตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นว่านะครับ ใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่กดซับกดไลค์ฝากกดกันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะฮะ ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาพูดคุยกับเฮียได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม